อ่ะคิวก็กล่าวกับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักเหมือนกันด้วยนะครับสำหรับกับเกมขายอะไหล่รถกันได้เองเนาะ <clears throat> อ่าใช่ซึ่ง อ่าวันนี้เนี่ยก็จะมาปลดล็อกอันต่อไปกันนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น อ่าลืมเลยอันไหนอืมโอเคเดี๋ยวขอซื้อของมาเติมก่อนแล้วกันนะอ่าแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคือหายไปค่อนข้างที่จะแบบนานเลยนะเพราะว่าป่วยอืมใช่บอกตรงว่าป่วยก็คือแบบก็จะพากย์นานแล้วแหละแต่แบบเออพากย์ไม่ได้อะป่วยคือเสียงมันไม่มีอะเออคือมันป่วยมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเสียงไม่มีอะสิประเด็นเออตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วแหละนะอืมแต่ก็ยังมีน้ำมูกอยู่เจ็บคอนิดหน่อยตอนเช้าแต่ช่วงเที่ยงๆก็ไม่ค่อยเป็นไรแล้วแหละอืมอันนี้ก็เกือบหายแล้วนะเออใช่โอเคมาเดี๋ยวเข้าเข้าเรื่องต่อเลยนะโอเคอันนี้ก็ซื้อใบอนุญาตอันอันนี้เท่าไหร่แล้วนะอ่ะเหลือสองหมื่นสองเนาะตอนนี้โอเคแล้วก็สิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็ถือว่าอืมเยอะพอควรเนี่ยประมาณห้าชิ้นป่ะเออห้าชิ้นเหมือนเดิมเลยก็เดี๋ยวซื้อชั้นวางเพิ่มก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่พอแล้วแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเออโอเคก็จะของใหม่นะเออใช่เออเราเรารอตรงนี้คือแบบอืมให้น้อยไปหน่อยนะแต่โอเคไม่เป็นไรโอเคซื้ออันไหนมาเอ่ยอ่าอันนี้ซึ่งเราซื้อแบบ double มาแล้วนะนี่อันนี้เลยก็ถามว่าคุ้มไหมมันก็แบบอืมโอเคอยู่อะแต่ไม่ได้แย่มากอะแต่ถ้าให้ซื้อจริงๆซื้อแบบซื้อแยกน่าจะคุ้มมากกว่าเอออ่ะวางตรงนี้ให้มันแบบเอออยู่ในแถวเดียวกันเนี่ยมันจะดูดีมากกว่าอืมมันก็จะดูดีแหละแล้วก็วางไปโอเคประมาณนี้แล้วก็เอิ่มอ่ะอันนี้มีอีกอันหนึ่งแล้วกันนะอึ๊บลงปึ้มเรียบร้อยอ่ะสองพันบาทโอเคแล้วก็ข้างหลังนี่อืมปลองต่อไปจะเป็นยางสินะแสดงว่าต้องซื้อไอ้แบบนั้นมาด้วยสินะอืมโอเคได้ไม่มีปัญหานะอืมเอาจริงๆไอ้พวกยางเนี่ยถ้าจะขายคุ้มเนี่ยคือมันต้องแบบอ่าแผงหนึ่งอะต้องแบบสองอันอะเออใช่สองล้อหนึ่งแผงก็คือต้องขายสองเซตอะอืมถึงจะคุ้มนะแต่แบบเอออันนี้สามสามพันเท่าไหร่แหละเออ <coughs> สามพันกว่านะเออทีนี้ก็พูดติดขัดหน่อยแหละใช่ประมาณนั้นโอเคแล้วก็เอามาใส่สักตรงนี้แล้วกันนะเออเดี๋ยวเขาจะขอก่อนแล้วกันนะแต่ว่าไอ้กล่องเนี่ยมันได้แค่สองอันต่อหนึ่งชิ้นเองนะทุกคนหรือซึ่งมันแบบโคตรน้อยอ่ะแบบโอ้โหกะไม่ให้รวยกันเลยทีเดียวตรงนี้ว่าตรงไหนดีเอ่ยอ่าโอเคก็จะขอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมมานี่ก็มีชั้นเหลืออยู่ก็ปล่อยๆไปแล้วกันนะขี้เกียจซื้อเพิ่มแล้ว แล้วก็ อืม โอเค ประมาณนี้ บอกเลยนะครับผมว่าสุดยอดมาก ของก็ราคาตกหน่อยวันนี้ ตอนนี้เราโดนไป อ่า เจ็ดพัน กว่าเนาะ อืม ก็คือเราลงไปนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวลองเปิดร้านกันเลยดีกว่านะ ว่าจะมีลูกค้ามาเยอะไหมนะ ว่าวันนี้จะได้กี่บาท คือตอนแรกก็อยากแบบ เอิ่ม ซื้อสองอันต่อหนึ่ง อี พี อะ ไม่รู้จะทันไหมนะ เออ เดี๋ยว พี อี พี นี้ลองดูแล้วกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะเล่นให้จบเลยแหละ เออ อี พี นี้ อ่ะ เดี๋ยว มาจ้างพนักงาน อ่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เอิ่ม พนักงานจัดของนะ นี่ โอเค จ้างมาเลย รายวันก็ เก้าร้อย บาทเนาะ อืม บวกกับ อ่า แคชเชียร์ด้วยก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ พันแปด ป่ะ อืม น่าจะ น่าจะ พันแปด ไปก็ พันเจ็ด จำไม่ได้แล้วแฮะ มายังเอ่ย คือเคยจ้างมารอบหนึ่งแล้วมันเดินมาแถวๆนี้อะนะ แต่ครั้งนี้น่าจะ มาพรุ่งนี้หรือเปล่า อืม น่าจะใช่ โอเค ไม่เป็นไร ถ้ามาพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นอะไรหรอก อืม บอกแต่ว่าเมืองมันก็เป็นเกมค่ายเดียวกันนะนะ เออ ใช่ ก็นี่ไง มาแล้ว เย้ ก็พนักงานเติมของเนาะ ไว้เติมของ อืม เวลาที่เราสั่งมา เออ ก็จะวางไปตรงนั้นน่ะ เออ มันชอบเอาไว้ตรงนั้นนะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน มาแล้ว มาแล้ว ไหนดูหน่อยซิว่าจะเติมของได้ยังไง อ่ะ เติมแล้วเหรอ เฮ้ย โคตรเร็ว แล้วก็ทิ้งขยะ อ่า โคตรดีอะ ทิ้งอัตโนมัติให้ด้วย แล้วก็จะชอบไปวางข้างนอกนะ เพราะว่ามันไม่มีที่วาง ก็คือเราต้องมาร์กแบบ ไอ้ที่ซื้อมาที่แล้วไว้ให้อะนะ อืม ไอ้ชั้นเหล็กอะ เออ ที่มันเก็บของได้ ต้องมาร์กเอาไว้มันถึงจะไปวาง แล้วชั้นเหล็กอยู่อย่างไกลอะประเด็นน่ะ เนี่ยมันชอบวางตรงเนี้ย เอิม ก็ปล่อยมันแล้วกันนะ ไปให้มันวางไป เราไม่ได้มายุ่งอะไรตรงนี้ ถ้ามันแบบเยอะๆมากแล้วก็แค่สั่งของแล้วก็ปึ้มมา โอเค อันนี้จบวันแล้วเนาะ ก็ อ่า ไม่ได้กำไรนะ อืม ติดลบไปหาหมื่นหก แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มันนับพวกชั้นวางที่เราซื้อมาด้วย ก็ถือว่าลงทุนในระยะยาวก็แล้วกันเนาะ อ่า ประมาณนี้ โอเค วันต่อมา อืม มันต้องอย่างนี้ดิ คือราคาขึ้นแบบบึ้มบึ้มอะนะ อืม คือตอนแรกราคามันแบบ ขึ้นน้อยน้อย ขึ้นแบบ โอ้ ท้ออะ อืม ตอนนี้ขึ้นเยอะแล้ว ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็โอเค มาปรับราคาของ เดี๋ยวต้องมีของที่ซื้อมาอีกด้วยฮะ แล้วก็อันนี้อ่าสิบหกบาทสักห้าสิบบาท ห้าสิบบาทไป โอเคก็มีเศษน้ำมูกหน่อยนะเพราะว่ามันยังไม่หายดีอ่ะเออ แต่ขอเริ่มกลับมาได้ปกติก็เลยมาพากย์นี่แหละ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงเอาเออเดี๋ยวช่องมันจะหายไปนานเดี๋ยว YouTube มันขึ้นฟีดอีกน่ารำคาญอีก เออ จริงๆก็อยากเล่นเกมอื่นอยู่นะแต่แบบขอจบซีรีส์ก่อนละกันนะเดี๋ยวค่อยเล่น เออมีแผนจะเล่น Roblox ด้วยใช่ โอเคเออจะเล่นลงไปเล่นไปก็ได้ด้วยว่าเออว่าแบบ รอดูก่อนแล้วกันนะว่าแบบจะเป็นยังไง โอเคซื้อล้อป่ะเอ้ยอันนี้ อ๋อท่านที่มันวางไว้ว่ะ เอิมเอาเข้าไปเก็บแล้วกันนะ เออมีที่เติมไหมไม่มีแฮะ โอเคไม่เป็นไร เอิมมองมาข้างนอกเลยกันนะ ไปข้างนอกนี่แหละ โอเคแล้วก็รอวางไปปึ้ม เอาวางได้แค่สี่อันต่อหนึ่งชั้นเองอะอีกต่อหนึ่ง สล็อต โอเค อืมน้ำมูก เอิมอ่ะสั่งนี้ไปด้วย จะหมดแล้วปะเออเกือบเกือบหมด โอเคผมก็ จบวันแล้วนี่ผมก็อืมโอเค เรียบร้อย ซึ่งไม่อาจจะพากงงๆหน่อยนะเพราะว่าคลิปจะเป็นคลิปดองแบบ อย่างนานเลยแล้วก็มาพากเลยแล้วไม่ได้ดูก่อนก็ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ยังไม่หายป่วยเออแค่อยากบอกว่าเออยังไม่หายป่วยนะ โอเคอันนี้ก็ได้กำไรมา แปดพัน สองพันแปดร้อย นะก็ มาบอกว่าป่วยที่หายไปคือไม่ได้โดนรวบไม่ได้อย่างใดนะเพราะว่ามีข่าวที่ สุพรรณเขาจับคนในผับใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เออใช่ใช่ก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่า พี่ไม่ได้ไปผับนะคือก็โอเคไม่เป็นไร อืมคือแบบโอ้โหแดงเถือกเลยอะ อ่าโอเคไม่เป็นไรเนาะก็เออก็ สำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวมานั่นให้แล้วกันนะ ขยันลงคลิปทุกวันทุกวันให้ถ้าจะทำได้นะเออ โอเคครับผมก็ เจอกันเมื่อเมียต้องการ